สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทำสิ่งแปลกๆในเกมอีกแล้วค่ะทุกคนก็คือข้อบางอย่างในเกมนั่นเองที่เราอยากจะรู้นะคะว่ามันจะเป็นไหม อันดับแรกนะคะมาเอายา love potion ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะ warp ไปที่ทะเลนะคะทุกคน นี่เลย ก็คือชายหาดตรงนี้นะคะ ช่วงเวลาประมาณห้าโมงถึงหกโมงเนี่ย จะมีผู้ชายผู้หญิงที่เป็นกลุ่มนะคะ คือเขาจะมากินปิ้งย่างตรงนี้นะคะ เราก็ต้องปรับเวลานะคะ ตอนนี้เราจะปรับเวลาไปประมาณ สี่โมงนะคะ ก็ยังไม่มานะคะ ก็ประมาณสักห้าโมงหกโมงแล้วกันทุกคน นี่เดี๋ยวปรับประมาณหกโมงนะคะ โอเค นี่ก็คือเป็นกลุ่มผู้ชายผู้หญิงที่เราบอกนะคะ ว่าเขามากินอะไรตรงนี้นะคะ คือเราอยากรู้ว่าถ้าเราจีบเขาเนี่ย เขาจะจะจีบเขาติดไหมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลองให้ยารักก่อนนะคะ อืม เราอยากจะเป็นแฟนกับเขานะคะ นี่เขาบอกว่าไม่ได้นะคะ ก็คือเขาไม่ไม่เอานั่นเองนะคะ เราจะใช้วิธีการกอดรัวๆนะคะ ที่เราเคยทำกับบอทตัวอื่นนะคะ ก็คือถ้าเรากดกอดรัวๆเนี่ยเขาจะหลงรักเรานะคะ ทุกคน เออ มันจะขึ้น I love you แล้วก็รูปหัวใจนะคะ เราก็จะมากดเลยนะคะ ไม่รู้ได้หรือเปล่า อันนี้ก็คือแบบเรียวๆเลยนะทุกคน ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้นะคะ คิดว่าน่าจะได้นะ ถ้ากอดได้นะคะเนี่ย โอเค ก็จะกอดรัวๆเลยนะคะ ทุกคน ค่อนข้างนานนิดนึงนะทุกคน เฮ้ย ได้หรือยัง ยังไม่ได้ อ๋อ นี่ไง พอขึ้นหัวใจแบบนี้ก็คือได้แล้วนะคะ ทุกคน นี่ เป็นไง คือแบบว่าลองคิสดูนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็คือสามารถคิสได้กอดได้อะไรได้นะคะ โอเค เป็นแฟนกับเขาแล้วนะคะ เป็นอันว่าเราสามารถเป็นแฟนกับ เอ็น พี ซี ที่อยู่ริมชายหาดได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองกับ เอ็น พี ซี ตัวอื่นบ้างนะ เราจะลองกับผู้หญิงนะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างนานนะคะ ทุกคน ถ้าคนที่ขยันก็สามารถกดได้รัวๆเลย แต่ว่าเราเริ่มขี้เกียจแล้วทุกคน เพราะมันค่อนข้างนานกว่าตัวอื่นเลยนะคะ นี่กดยากนิดนึงนะเนี่ย โอเค พอเถอะ แค่นี้แหละ ก็เป็นอันว่าได้นะคะ นี่ขึ้น I love you แบบนี้เลย แล้วก็ขึ้นรูปหัวใจนะคะ ลองมาเล่นกันได้นะคะ แต่ถ้าเราปรับเวลาล่ะทุกคน ถ้าสมมติว่าตัวอื่นหายไปเนี่ย แฟนเราจะหายไปหรือเปล่านะ ลองปรับเวลาประมาณสักหนึ่งทุ่มดูนะคะ โอเค ยังไม่หายสักสองทุ่มนะคะ วิทุกคน สองทุ่มก็ยังไม่หาย สามทุ่ม วิหายไปแล้วค่ะ ก็ปรากฏว่าถ้าเราปรับเวลานะคะ เอ็น พี ซี เนี่ยก็จะหายไปตามเวลานั่นเองค่ะทุกคน คือเราสามารถเป็นแฟนกับเขาได้แค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยค่ะสำหรับการทดลองนะคะ ทุกคนลองมาเล่นกันดูนะ ก็รู้สึกว่าเออเนี่ยถ้าใครอยากแบบว่าทำละครสั้นเนี่ยก็ลองเอา เอ็น พี ซี ที่อยู่ริมทะเลไปทำได้นะคะ แต่ว่าเขามีเวลาจำกัดนะคะทุกคน เราจะลองปรับเป็นเวลาเช้าดูเขาจะกลับมาใหม่ไหม ไม่มีใครเลยนะคะ มีแต่บาร์บีคิวร่วงเต็มไปหมดเลย อืม สักเจ็ดโมงครึ่งละ โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ